สวัสดีค่ะ อรุณรัตน์จะมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า เตรียมรับมืออากาศเย็น อัปเดต วันที่ 4 ธันวาคม 2568 มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีนแผ่ลงมาแล้ว ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า อย่าลืมดูแลสุขภาพและเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม สำหรับภาพรวมสภาพอากาศที่สำคัญ เหนืออีสานกลาง อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือและยอดดอย ยอดภูที่จะหนาวถึงหนาวจัด ส่วนฝนมีฝนเล็กน้อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก กทม และปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา ข้อควรระวังและสิ่งที่ต้องเตรียม ดูแลสุขภาพ สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย โปรดรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ส่วนการเดินทาง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีหมอกในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลาง ในส่วนอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง ขอให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ฝุ่นละอองหรือ PM 2.5 ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ยังมีการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก ควรใส่หน้ากากอนามัยและตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน สถานการณ์คลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง อุณหภูมิโดยประมาณต่ำสุดภาคเหนือ 14-20 องศา ยอดดอย 5-15 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 16-22 องศา ยอดภู 10-15 องศา ภาคกลาง 19-22 องศา ภาคใต้ 21-23 องศา กรุงเทพปริมณฑล 23-25 องศา อรุณรัตน์รายงาน